สนับสนุนโดย ชุดชั้นใน บี เอส ซี ลองเจอเร
กลับมาช่วงนี้เรายังอยู่กับหมออ้นแล้วก็ลูกศิษย์อีกท่านนะคะ ซึ่งทำอาชีพหมอนวดทำให้คนอื่นสบายแต่ตัวเองนี่ค่ะ ต้องเจ็บตัววันนี้ คุณหมออ้นนะคะ ก็เลยจะตอกเส้นด้วยจัดกระดูกด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
นี่แหละค่ะ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะคะ คุณหมอก็ลงมือแล้ว
ค่ะ ได
สำหรับ้การตอกเส้นบำบัดอาการปวดเอวนะคะ
เขาจะเป็นช่วงช่วงเอว
ช่วงเอวอันนี้ก็คือเกิดจากการที่ทำอาชีพหมอนวด
แอล หนึ่งถึงแอล ห้า ใช่ครับ
โอ้ว้าวเอาวะ
เนาะ
ก็ต้องใช้แรงเยอะเนาะใช้แรงกด
นี่ฮะ ใช่ถ้าช่วงเอวเนี่ยถ้ามือถ้ามือกดเนี่ยจี๊ดเลย
โอ้
เนี่ย
อาวะโอ้
เอาวะ
อ่าว่า
โอ้
<laughs>
โอ้วะ
ถ้ามือมันจะมือมันจะเจ็บถ้าไม้มันเจ็บ
เป็น
ค่ะ
เสียงร้องจากเยอรมันเลยนะคะ
คุณหมอทำไมเอาด้านมันเป็นด้านนี้อะคะ
มันมันต้านดี
อื
อืมใช้ได้ทั้ง
ม
อันนี้
สองด้านเลยอะคะ
ใช้สองด้าน
โอ
เอาวะ
อืม
้
โอ้
อืม
เอาวะ
โอ
ซ่อมไป้ ทีสองทีแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะก็
นี่เป็นครั้งที่สามแล้วใช่ไหมคะที่
ค่ะ
ใช่ครับ
รักษาคุณสำเภา
ค่ะสองครั้งนี่ดีดีขึ้นเลยค่ะเพราะเดินนี่รู้สึกจะเดี้ยงเดี้ยง
ค่ะ เอ
ตรงสลักเพชรนี่จะ
อืม
อ
เจ็บเหมือนมีดแทง
โอ
เอาอาจารย์
้
อืม
จัดให้สองครั้ง
ค่ะ
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นเลย
สักอีกกี่ครั้งถึงจะหายดีคะคุณหมอ
เพราะรุ่นนี้
ก็ หายแล้วครับอีกครั้งสองครั้ง
เอออาการเป็นค่อนข้างหนักไหมคะ
อืม
เป็นเยอะตอนที่มาเพราะว่าไม่มีใครทำอาชีพนี้มาเจ็ดปีแล้ว
อืม
ค่ะ
เราก็ระหว่างเรียนก็ซ่อมไปด้วย
อื
ค่ะ
ม
นะครับ
แต่พอกลับไปก็เชื่อว่าน่าจะทุเลาลงเพราะว่าใช้ศาสตร์ตอกเส้นในการดูแลลูกค้า
โอ้ยอะ
เนี่ย
ใช่ไหมคะ ก็จะผ่อนแรงของเขาเองด้วย
ใช่ ถ้าใช้มือจะเจ็บกว่านะ
อ้า
เขานอนนอนนอนหงายนอนหงาย
อืม
ที่เขามาหัวเราะใช่ไหมครับเมื่อกี้หัวเราะ
หัวเราะค่ะมีความ
หัวเราะ
น้ำตาเล็ดเลย
สุข
น้ำตาเล็ดเลยอ่ะคุณหมอ
แต่เจ็บดีนะคะเจ็บ
โทษนะคะ
ค่ะค่ะ
ดี
เจ็บดีนะคะ ไม่ใช่เจ็บไม่ดีนะคะ
ค่ะ
คุณหมอเห็นไหมคะ
ค่ะ
มองไม่เห็น
<coughs> เดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลูกศิษย์บอกกันเอง
อืม
จะเสี่ยงหน่อยนะ
<laughs> สังงั้น
โอ้ว่ะเอาว่ะ
เคยตอกแล้วก็จะรู้อนาโตมี
ค่ะ
ว่าเขาเป็นช่วง ขา เอวข้างไหน
เอวข้างขวาเป็นเยอะ
เอวข้างขวา
อืม
อืม
ข้างซ้ายก็เป็นแต่ข้างนี้เป็นเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ตรงท้อง
โอ้โหท้องตอกได้เหรอคุณหมอ
อันนี้ต้องท้อง
ไม่ได้ไม่ได้ฮะกดเฉยๆไล่ลมไล่
กดเพื่ออะไรคะ
อ
ลม
อืมื
ม
เพราะมาตอนแรกนี่ท้องแข็งมากเลย
อืม
อ๋อ
ตอนนี้โดนกดท้องไปครั้งหนึ่ง
แล้วเกิดจากอะไรคะคุณหมอที่ท้องแข็ง
ก็ดีขึ้น
เพราะว่านวดเยอะ
อืม แล้วมันเกร็งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ เวลานวดจะเกร็งกว่าตอกตอกเนี่ยธรรมดานะฮะ
ค่ะ
นั่งธรรมดาก็ตอก
ค่ะ
แต่ถ้านวดมันต้อง
ต้องใช้แรง
โหม โหมไปทั้งตัวเนี่ย
ต้องอืม
แล้วทำให้ลมอยู่ในท้องเยอะเหรอคะ
เนี่ยฮะ ใช่
แล้วถ้าทิ้งไว้มันจะมีปัญหา
เนี่ย
ท้องเราเป็น
ยังไงบ้างคะคุณหมอ
มันก็ นอนไม่หลับ ไม่ค่อยหลับ
มันไม่ใช่แข็งเพราะว่ามีกล้ามท้องใช่ไหมคะ
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มัน
<laughs>
มันคือ
แข็ง
นึกว่าออกแรงแล้วเหมือนแบบ
ลม
เก่ง เก่งเก่งที่
อืม
อืม
หลังแล้วมันก็มาลงที่ท้อง เพราะเวลานวดมันต้องก้ม
อ
อืืม
ม
ใช่ แล้ว
อืม
อ่ะเดี๋ยว
ฝรั่งตัวใหญ่เนี่ยโอ้โห
ค่ะ
ต้องใช้แรงมหาศาลเลย
ต้องใช้แรงเยอะ แล้วเดี๋ยวนี้ฝรั่งรู้มาก
เดี๋ยว
ค่ะ
ค่ะ
ฝรั่ง
ถ้านวดต้องนวดให้อืมฝรั่งฉลาด
ฝรั่งฉลาดไม่ใช่รู้มาก อืม
ปกติเขาก็ฉลาดอยู่แล้วคุณหมอเขาฉลาดกว่าเราอีก
จะ ฉลาดเอง
อันนี้คือจะ
ฉลาดก็แต่งงานกับแฟนไทยเรานั่นนะ
นี่จะจัดกระดูกใช่ไหมคะ
คุณหมอจะ
จัดกระดูก จัดกระดูก
ค่ะ ใช้
ใช้ผ้าขาวม้า
เพื่ออะไรคะคุณหมอ
ไอ้เพื่อความสุภาพ
อ๋อ อ๋
เพื่อความสุภาพอ๋อ
อ
โอเ
จะต้อง
ยันยัน
ค
อืม มี step ของเขา
ท่านี้เคยเห็นแล้วเนี่ย
อื
โอ้โห
ม โอ้โห ถ้า
อ่ะ มือมา
อืม
ล็อกไว้นะฮะ
อือ
ล็อกไว้ ล็อกไว้ที
โอ้โห
อืม
ทำไมท่าจัดกระดูกครั้งนี้มันถึงไม่ต้องนอนตะแคงแล้ว
โหดังดีจังเลยลั่นกรอกกรักกรอกกรัก
แล้วทำเหมือนปกติอะคะคุณหมอ
มา คือเมื่อวานทำท่าอะไรแล้วไม่ ไม่ดัง
อ๋อ ก็เลยต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนท่า
กลยุทธ์นิดนึง
ครับผม มันมีหลายท่า
อืม
อ่ะอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้ก็ได้
อือ
อ๋อ ไม่ดัง คุณหมอก็เลย
เออไม่ดัง
ดังละ
รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนท่านิดนึง
นะฮะ เปลี่ยนท่านะครับ เดี๋ยวขอข้างนี้บ้าง
ค่ะ
อืม นี่นะคะ เป็นศาสตร์ เป็นภูมิปัญญาของคนไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ในการคิด
ค่ะ
อ่าเขา
วิธีการบำบัดอาการต่างๆนะคะ
ใช่
โอ้โห
อื
บางทีเราเห็นท่าเราก็หวาดเสียวอยู่นะ
ม
แต่ว่าก็คือถ้า
ใช่
ห้ามลอกเลียนแบบ
เกิดว่าเคย ทำคือให้คุณหมอจัดกระดูกให้จะ
อืม
ค่ะ
รู้เลยว่ามันไม่ได้เป็นอะไรนะคะ
โล่งเลย
เพราะคุณหมอชำนาญมาก
ใช่ คือคุณหมอ
โอ้
นี่คือยืดเหรอคะคุณหมอ
หลังแข็ง
ยืดเส้นให้เนาะ
ยืดหลัง ยืดหลัง จัดกระดูกหลังฮะแล้วก็ยืด
จัดกระดูกหลัง
อืม
เหมือนกับโยคะ คล้ายๆโยคะ
คนที่ทำได้ก็จะต้องเชี่ยวชาญเนาะ
อ่า อ่ะ เอามือ
อืม
คือห้ามเลียนแบบเลยอ่ะ
มือ มือแตะเข่าไว้
ค่ะ
นะฮะ ถ้าโยคะหรือสีดัดตนก็ต้องดัด
โอ
โอ้
้
ย
โห
ก็
สบาย
เอาออกค่ะ
อือหือ
โอ้ย
นะฮะ
อย่างท่านี้มันช่วยอะไรคะคุณหมอ
ช่วงช่วงช่วงบ่าช่วงหลัง
อ่า
ค่ะ โอ้
แต่ต้องเอาหมอนออกนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นคออันตราย
อ่า
อ๋อ
นะ เป็นไงฮะ
อ๋อ
แก้ปวดเข่าด้วย
อ
อืมื
ม
โอ้โล่งดีสบาย
ขาจะตึง
เออโล่งเลยนะคะความนั้น
โล่งสบายเลย
ค่ะ
แล้วตอกต่อ
เดี๋ยวตอนเดี๋ยวตอนเรียนนี่ขอแบบนี้อีกสักรอบสองรอบนะอาจารย์
คุณหมอบอกว่าไม่ อันนี้ทำให้เฉพาะในรายการ เป็นโปรโมชั่นพิเศษ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ในนั้น
ค่ะ ถ้าคนไข้ไปที่คลินิกจะมีการแบบดัดให้แบบนี้ไหมคะหรือว่าแล้วแต่เคส
แล้วแต่เคส
ค่ะ
แต่ส่วนมากเราก็
ค่ะ
ดูอายุก่อน
ค่ะ
ถ้าอายุน้อยๆก็ดัดได้
อืม ค่ะ
อายุเยอะมันก็ดัดไม่ได้มันอันตราย
อืม
อืม
เลยหกสิบนี่เห็นแล้วอยากอยากให้ดัดมาก พอมองเตียงข้างๆ
ค่ะ ทำไมอะคะ
คุณป้าขอได้ไหมเนี่ย บอกไม่ได้
<laughs> คือเห็นแล้วอยากจะโดนบ้าง
อยากจะโดนบ้างแต่ก็ทำให้ไม่
เอ
อ
ได้
อเพราะว่ากระดูกต่างๆ
ื ม
อายุหกสิบกว่าเจ็ดสิบกว่า
แคลเซียมไม่ เดี๋ยวดัดไปแล้วกรอบเลย
เรา ขอได้ไหมขอได้ไหมหมอเห็นแล้ว
<laughs> หักไปเลย
อยาก
เห็นแล้ว
ค่ะเอ
โดนอยากโดนอยากสบาย
แต่มันน่า
อ
บ้าง
สบายเนาะ
แต่บอกไม่ได้เดี๋ยวเสี่ยงหัก
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วก็อยากจะโดน
เพราะฉะนั้นแต่ละท่าคุณหมอก็จะต้องดูองค์ประกอบหลายอย่างด้วยเนาะของคนไข้
อืม
ก็เลยต้องเนี่ย มาเรียนไม่งั้นนะพอดูยูทูบแล้วไปเรียน
อ่ะเอาแต่แข้งอีกที
โอ้โหสบายจัง
แบบไม่ได้เลยนะ
สบายใช่ไหม
สบาย
ตะแคงดี
อ่ะ เหลือนอนคว่ำใช่ไหมอ่ะนอนคว่ำนอนคว่ำ
นอนคว่ำเลยนะคะนอนคว่ำหันหน้า
อ่ะ หาหน้าหาหน้า
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
อืม
ถ้าโดนจุดนี้เนี่ย
ค่ะ
จี๊ดเลยเนี่ย
โอ้
โอ้โห
จะใช้มือ
อืม
นี่ฮะเขาป่วยจริงนะครับ
ค่ะ
เนี่ย
เอา
โอ
โอ้โหสะดุ้งเลย
้ แสดงว่าเป็นเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เจ็บ
ข้างนั้นเป็นหนัก
อืมเป็นมากเป็นเป็นมันหลายปีแล้วค่ะ
ใช่นั่นเลย เราจะไม่เจ็บเลยครับเมื่อกี้รู้ถ้ารู้ตัวมันจะไม่เจ็บต้องเอาแบบไม่รู้ตัว
อืม
ต้องเล่นทีเผลอ
โอ
อ๋อ้ เอาค่ะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นี่แกล้งร้องนะครับจริง
ค่ะ
อ่า
ๆเรา
ผมไม่ได้แกล้งร้องนะเนี่ย
นะคะ
อันนี้จริงเลยไม่แกล้งเจ็บจริง
ค่ะ
อืม
อ่ะ
แต่ก็สบาย
ตะแคงอีกทีตะแคง
ค่ะ
ตะแคงหันหน้ามาทางด้านนู้นค่ะ
ตะแคง
ได้
นี
นี่ธรร่มดาไม่เปิดเผยนะครับที่คลินิกเนี่ยดัดด้วยแต่อายุน้อยๆนะ
ค่ะ ค่ะ
อายุเยอะดัดไม่ได้นะครับ
อืม
ไม่เปิดเผยคือยังไงคะ
แต่ถ้าดัดนี่ส่วนมากเขาห่วง
อ๋
อ๋อ
นี่ฮะ
อ
โอ้ย
นี่ฮะ
ต้องไปเรียนเท่านั้นถึงจะได้ท่านี้
อ
แต่นี่คุณหมอืก็มา
ม
ให้ดูในรายการเลยนะคะ
เข่านี่มันต้องอยู่ตรงช่วงนี้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องแรงแรงแขนต้องเยอะด้วย
ตอนนี้เข้าใจอารมณ์ของพี่เขาเลยว่าอยากนอนยาวๆนึกออกปะ
อ่า
มัน
เออ
คือแบบ
เริ่มฟินเริ่มฟิน
มันกำลังสบายแล้วตอนนี้น่าจะเบาแล้ว
แต่เวลาแห่งความสุขก็ต้องหมดลง
ใช่
<laughs> เพราะว่าเราให้ดูกัน
เหลือ อ่านั่ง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 
คร่าวๆ
คร่าวๆเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการบำบัดรักษาเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ
ชั่วโมงหนึ่ง
ก็หนึ่งชั่วโมงเลย
ค่ะ
บาง
สำหรับคนที่มีอาการเยอะๆแบบนี้ค่ะ
บางทีก็สองชั่วโมง
อืม
ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถไปฟินแบบนี้ได้ที่คลินิกคุณหมออ้น
ครับ
ใช
<laughs> ติดต่อ่ได้เลยนะคะ ที่แฟนเพจคลินิกการแพทย์แผนไทยชีวกะอโรคยาค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าคุณจะมาเรียนนะคะ หรือว่ามารักษาก็ได้ อย่างนี้ลูกศิษย์เขาตั้งใจมาเรียน แต่ว่าเขาก็ได้มารับการบำบัดรักษาด้วยนะคะ
ใช่
ครับ
นี่เลยก็ติดต่อคุณหมออ้นได้เลยนะคะ
นี่นะคะ ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งลูกศิษย์แล้วก็คุณหมออ้นมากๆเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ